นางเอกดังรีบเบรกทัวร์หัวทิ่ม หลังถูกโยงเป็นมือที่สามคู่รักอั้มพก หลายคนจับตาไม่น้อยกับประเด็นข่าวเมาส์ข่าวลือว่านางเอกซุปตาอั้มพัชราภาไชยเชื้อ เลิกลากับหวานใจพกประธานวงพรประภาแล้ว แถมยังมีกระแสวงในหลุดออกมาว่า เรื่องนี้มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยว เป็นดาราดังที่พูดชื่อไปใครก็รู้จัก แม้หนุ่มพกจะออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงว่าใจเย็นครับพี่ๆ ผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับคินตะก่อนครับ ไปกันใหญ่ละ งงเบอร์สิบ แต่ชาวเน็ตก็ไม่เลิกขุดเลิกตาม จนหลุดอักษรย่อกันมารัวๆ และหนึ่งในนั้นคือปอ และหวยไปออกที่นางเอกปรางกัญญารันวงขจรไกลที่เพิ่งมีข่าวโสดไปหมาดๆ งานนี้ข่าวสดได้ติดต่อสอบถามไปยังผู้จัดการของสาวปราง ก็ได้คำตอบว่าไม่ใช่แน่นอน ทัวร์ไม่ต้องมาลงลูกสาว ซึ่งตนเองได้โทรถามปรางแล้วถึงข่าวที่เกิดขึ้น ปรางก็ไม่ได้ตกใจ ทั้งยังบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องเจอแบบนี้ เลยเฉยๆ ไม่ได้ตกใจ นั่งอ่านคอมเมนต์ผ่านๆ พร้อมทั้งย้ำว่าไม่ใช่ลูกสาวแน่นอน